จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรนะคะแนวทางสูตรคำนวณหลักสิบล่างนะคะเป็นแนวทางเก่านะคะท่านผู้ชมที่เดินผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะเข้าตรงๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะหลักสิบล่างเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้แล้วทางเราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อแนวทางในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะในวันนี้นะคะในวันแรกนะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณเก่านะคะ สูตรหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่แล้วนะคะสูตรนะคะ เอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่3นะคะบวก3บวก2สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้นะคะเลข1เลข4และเลข6นะคะ ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก40นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะเลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก40นะคะคืองวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ แนวทางในงวดถัดมาคืองวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดวันที่ 16 นี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข0 0บวก4ได้4 4บวก5ได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก3นะคะได้12ได้เลข2 2บวก2นะคะได้4สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบล่างนะคะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข9เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข9เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมยังไงก็เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ